เฮ้ยพวกมึง กูไปเจอนี่มาเว้ย ประกวดหนังสั้น กูว่าแนวเนี้ยน่าจะเข้าทางพวกเรานะเว้ย
ประกวดหนังสั้นแนวสยองขวัญ เฮ้ย เอาจริงเหรอวะ เฮียเงินรางวัลล้านหนึ่งเฮ้ยกูเอากูเอากูเอา
ตัวเองเงินรางวัลตั้งเยอะเขาอยากไปทริป Korea
ตัวเองไปโคราชก็พอละ
ตัวเอง
เฮ้ยอ้ำเงินรางวัลคนละตั้ง200,000ไม่สนใจเหรอวะ
สนดีวะ ได้เปิดเมมเบอร์ตองห้องวีอู้สบายเลยกู
ไอ้อ้ำ
มึงจังไรจังวะ
แล้วเราจะทำหนังอะไรกันวะ
โรคจิต
หนังผี
ฆาตกรรม
ไอ้สัส เองเขาละเล่น
งั้นสรุปเอาแนวฆาตกรรม
แล้ว location อะมึงคิดแล้วเหรอมึงจะเอาที่ไหน
มึงเห็นข่าวเมื่อ2-3 วันก่อนยังอะที่มีการฆ่ากันตายที่บ้านร้างอะที่นี่ก็น่าสนนะเว้ย
เฮ้ยพวกมึงจะไปสถานที่จริงกันเลยเหรอวะ
กูว่าบรรยากาศก็น่าสนนะเว้ยตำรวจก็เคลียร์สถานที่แล้วด้วย
ตามนี้แหละ
เฮ้ยพี่บอมแจมเปล่าเงินรางวัลตั้งล้านหนึ่ง
เอาเลยคุณ
โอเค งั้นสรุปตามนี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์เจอกัน ที่นี่เหรอวะ ที่มีการฆ่ากันตายอะ เชี่ยบรรยากาศแม่งโคตรได้เลยว่ะ
ตัวเองเขากลัว
เฮ้ยพวกมึงอย่าใจสอกกันอยู่วะ
พวกมึงจะทำอะไรก็รีบๆทำดิวะ เหม็นก็เหม็นสกปรกก็สกปรกอะ
หน้ามันผิวดีน้อยจัด
นิดนึงนิดนึงมาร์กหน้าทุกวัน
นักแสดงพร้อมนะ
พร้อม
กล้อง
พร้อม
ไฟ เลด ไอ้สัส เล่นเฮียอะไรมึงเนี่ย ตกปกชิบหายเลย ไม่มีเป็นไรอ่ะ
เออไม่มีอะไรหรอกมึงกูตาฝาดแหละ
เฮ้ยพวกมึงกูว่าเราพักก่อนกันแค่นี้เถอะนี่เราก็ถ่ายกันมาจนเย็นแล้วอ่ะไอ้หน้าไอ้มินก็ไม่ไหวแล้วด้วย พอเหอะ คัด
อี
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 จัด
จัด มึงจะขำทำไมเนี่ย
เห็นไหมล่ะพวกมึงกูบอกแล้ว ให้ซื้อข้าวกันมาที่เนี่ยเซเว่นแม่งก็ไม่มีร้านค้าแม่งก็ไม่มี เกือบแดกของป่ากันแล้วไหมล่ะมึง
จ้าพ่อเทพบุตรพ่อรู้ทุกเรื่อง
เฮ้ยจัดวันนี้มึงเล่นดีว่ะ
นิดนึงนิดนึง
แหนเทคเดียวผ่านเลยนะ
ก็กูโปรอ่ะ
ผ่านที่อะไรอ่ะเมื่อกี้มันยังขำอยู่เลยอีห่า
เฮ้ยพวกมึงกูว่าคืนนี้เรานอนที่นี่กันปะเพราะอีกไม่กี่ฉากอะเราก็จะเสร็จกันแล้วนะเว้ยถ้าจะกลับเข้าเมืองอะ มันก็ต้อง2-3 ชั่วโมงอีกอะ
ไอ้เหี้ยมึงเอาจริงดิ cleansing กูก็ไม่มีหน้ากูจะล้างยังไงอาบน้ำกูจะอาบที่ไหนแล้วมึงดูสภาพแวดล้อมนี่ไอ้เหี้ยสกปรกขนาดเนี้ยกูนอนไม่ได้หรอก
แหมคุณนาย ทนอีกแค่คืนสองคืนเนี่ยมันจะตายหรือไงฮะ
กูยังไงก็ได้ขอให้กูอยู่กับแอร์สองคนก็พอ
ก็สรุปตามนี้นะ นอนในรถก็เดี๋ยวเอาผ้าไปเช็ดเนื้อเช็ดตัวแล้วก็นอนได้
เชี่ยพวกมึงนี่ไม่รอกูเลยนะกูไปเยี่ยวแป๊บเดียวเอง
ก็มึงอะช้าดูดิยุงกัดกูหมดแล้วเนี่ย
เออคืนนี้เราจะทำอะไรกันดีวะเหลือตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะเช้า
เฮ้ยพวกมึงเอางี้ปะบรรยากาศแบบเนี้ยเรามาเล่าเรื่องผีกันดีกว่า
กูกลัว แต่เขาขอเริ่มก่อนละกันนะ
ไอ้เหี้ยแล้วก็บอกว่ากลัว
คือวันก่อนเว้ยเราเดินเข้าไปห้องน้ำแล้วยินเสียงแปลกๆจากข้างห้องก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปดู เปิดบานแรกเข้าไปไม่เจออะไรเว้ยแต่พอเปิดบานสองเท่านั้นแหละ
เฮ้ยทำไมมึงเจอผีเหรอ
กูเจอขี้
โหยไอ้สัตว์โอ๊ย
ตัวเองหนาว อ้าม แล้วอ้ามอะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอผีบ้างเลยเหรอ
เจอดิเจอทุกวันน่ะที่สวนลุมสวนจตุจักร ยืนอยู่ใต้ต้นไม้เต็มเลย
ไอ้บ้านั่นมันผีขนุน
เหี้ย กินเหี้ยอะไรวะ โบราณเขาบอกว่าเขาได้กลิ่นแปลว่าเขามาไอ้เหี้ยมึงเล่าเรื่องเหี้ยอะไรกันเนี่ยมันใช่เวลาปะวะเหี้ยเฮ้ย
กูตอดเองอ่ะ กูเก่งไปหน่อย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเปิดกระจกเลย
โอ๊ยพี่รักเปิดกระจกนะหายใจไม่ออก
เลย
คัท โอเค เทคนี้ดีแล้ว ก็พักกองได้
คนบ้าคนผีทะเล
เย็นนี้เราไปหาอะไรหนุกๆทำกันปะ
จ้าจ้า แหม่ ก็อยากลองกินนมช็อกโกแลตดูนะ แต่หมอดูก็ทักว่าราหูจะเข้า ไปก่อนแล้วกัน
อ้ำ
เออแป๊บนึงกูไปฉี่ก่อน ขอฉี่หน่อยนะครับ อะไรวะเมื่อคืนกูก็ไม่ได้เล่นนี่วะ โดนตัวไหนมาวะกู
เนท
โอเคเดี๋ยวไป
เต้เขาปวดฉี่อ่ะเดี๋ยวมานะ
มันเหมือนมึงอะ
ตรงนี้ละกัน เขาจะมาฉี่เฉยๆแต่เลิดขี้อีกแล้วกูแล้วจะอะไรเช็ดตูดวะเนี่ย อย่าดีกว่า
เออมึงวันเนี้ยกูรู้สึกว่าเหมือนมีคนแอบดูกูเลยวะ ไอ้อ้ำมึงแอบดูกูปะเนี่ย
เปล่ามึงมีอะไรให้กูดูวะ เฮ้ยแต่วันนี้ที่กูไปเยี่ยวอ่ะกูก็รู้สึกมีคนมาแอบดูกูเหมือนกันนะเว้ย
เออใช่มึงตอนที่กูไปอ่านบทอ่ะกูก็รู้สึกได้ว่ามีคนแอบดูกูเว้ย
หรือว่าจะเป็นฆาตกรโรคจิตวะ วันนี้เราก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมองเราเหมือนกันนะ
พวกมึงคิดกันไปเองหรือเปล่าวะ วันนี้กูยังไม่เห็นเจออะไรเลยนะเว้ย
หรือว่าพวกเราคิดกันไปเองวะ อาจจะแปลกสถานที่ด้วยแหละ
เน็ต เน็ตจะหายอ่ะ
เอ้า เราจะไปไหนอ่ะ
มึง ไอ้จัดหาย
เอ้า เป็นไหนมันวะ ไปตามหามันไหม กูว่าพวกเรารีบตามหาจารันรีบกลับกันเถอะ แถวนี้แม่งน่ากลัวไงไม่รู้ว่ะ
มิน
มิน
จัดมิน มินอยู่ไหนอะ จัดมิน เฮีย
อะไรวะ
มึงห้องนี้ประวัติที่มีการฆ่ากันตายอะทำไมวันที่เรามาสำรวจวันแรกไม่เห็นวะ อ้าวอีจ้า เอ้ามึงทำอะไรอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยจานมึงหายไปไหนมาวะให้คนอื่นมาตามหาเนี่ย
เออนั่นดิมึงหายไปไหนมาวะ กัส
เฮ้ยเกิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยวะ
กัส
จัดอะไร
อะไรวะ
ว่ารีบออกจากที่นี่เหอะว่าไม่โอเคแล้วว่ะ
อ่ะ เฮ้ยแล้วไอ้จานอะจะปล่อยมันไว้ที่นี่เหรอแล้วใครทำมันอ่ะ
หรือจะเป็นฆาตกรโรคจิตในข่าววะ
เฮ้ย
เอาเฮ้ยพวกมึง
ไม่ ตัวเองอยู่เขาก่อน
เฮ้ยเราว่าเราไปหลบในบ้านก่อนดีกว่าวะในบ้านยังมีที่หลบนะเว้ย
เฮ้ยเราก็เดียไปเถอะ
อ้ำมึงฆ่าเมียกูทำไม
กูไม่ได้ฆ่ามึงตั้งสติก่อนดิวะ
มึงไม่ได้ฆ่ากูอยู่กับแอร์มึงไม่ได้มา
อ้ามาอยู่กับกูมึงอะตั้งสติหน่อยดิวะ
ไอ้อ้ำ มึงฆ่าเมียกูทำไม
กูไม่ได้ฆ่า
มึงใจเย็นดิ
มึงฆ่าเมียกูตัด
3 2 1 action
เฮ้ยไม่เอาหรอกกลัว
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณน้องๆนะ ก็ที่พี่มา เป็นที่ปรึกษาให้น้องๆวันนี้ก็ขอให้น้องๆจำความดีตรงนี้ไปให้คนอื่นต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
มันติสมหัว โบมันเตะโบมันเตะ3 4
มอเตอร์โลตาตะเลมอเตอร์โด โดมันจะมีเดียว โบมเฮ้ย ต่อไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แม่งสูงที่ท้ายเลยสูง
โอ้ยแหกปากสุดยอด มันเหมือนเห็บหมาเลยตรงเนี้ย